สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ที่ม.1/4 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาภาษาไทยน่ารู้ by ครูแนนชนิกานต์นะคะ วันนี้ก็เป็นคาบแรกของสัปดาห์นี้ที่เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ นักเรียน วันนี้ครูก็ขอต้อนรับนักเรียนด้วยกิจกรรมแรกค่ะ กิจกรรมที่ 1 สนทนาภาษาบทร้อยกรองนะ ซึ่งวันนี้ครูจะพานักเรียนไปแต่งคำประพันธ์ชนิดไหน เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะคะ นักเรียนอย่าเพิ่งหลับนะคะ เพราะว่าวันนี้อากาศน่าจะน่านอนพอดีนะคะ <laughs> โอเค โคลงฉันท์กาพย์กลอนร่าย นักเรียนรู้จักบทประพันธ์หรือว่าคำประพันธ์ชนิดใดบ้างนะคะ แล้วก็นักเรียนเคยแต่งคำประพันธ์ชนิดดังกล่าวหรือไม่ร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะ ตรงนี้ครูจะให้นักเรียนได้พูดคุยกันเนาะว่าเนี่ยฉันเคยแต่งบทนี้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งครูเชื่อว่าน่าจะเคยได้แต่งกันมาบ้างแล้วในระดับชั้นประถมศึกษานะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกลอนกลอนเคยแต่งแน่นอนใช่ไหมกลอน กาพย์อันนี้ครูไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าฉันโคลงร่าย น่าจะยังเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะวันนี้เราจะมาแต่งคำประพันธ์ชนิดนี้กันค่ะนักเรียน วิชาเหมือนสินค้า ไหนครูขอผู้กล้าช่วยครูอ่านให้เพื่อนๆฟังสักหนึ่งคนค่ะ มีไหมคะหนึ่งคนพอนะหนึ่งคนพอถ้ามีแล้วก็เริ่มอ่านได้เลยค่ะ
นี่นะคะ หลักๆก็คือดูจากเรือ 2.5
บทนี้เขาจะพูดถึงเปรียบเทียบนะคะว่าวิชาก็เหมือนสินค้าที่เราต้องมีความพยายามมีความยากลำบากที่จะไปได้สินค้านั้นมาเนาะต้องมีการใช้ร่างกายใช้ความคิดใช้ส่วนต่างๆเป็นเสมือนเรือสำเภาที่สวยงามเพื่อจะไปได้สินค้านั้นมาเนาะก็คือพูดง่ายๆก็คือในการได้มาซึ่งวิชาความรู้เนี่ยเราต้องใช้ความพยายามนั่นเองนะคะวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรสอนเรื่องการแต่งกาพย์ยานี11นั่นเองค่ะ เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันทั้งหมด3ประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือกาพย์ยานี11คืออะไรเพื่อเราจะได้ทราบว่ามีที่มายังไงทำไมเรียกว่ากาพย์ยานี11นะคะ2ค่ะแผนผังและหลักการแต่งกาพย์ยานี11นะคะก็จะพูดถึงฉันทลักษณ์ข้อบังคับต่างๆนะคะแล้วก็3ค่ะตัวอย่างกาพย์ยานี11ที่น่าสนใจนั่นเองนะคะมาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยนะคะกาพย์ยานี11คืออะไรกาพย์ยานี11ค่ะคือคำประพันธ์ชนิดหนึ่งที่กวีนิยมแต่งซึ่ง ที่นิยมแต่งเพราะว่ากาพย์ชนิดนี้เนี่ยเป็นกาพย์ที่แต่งง่ายไม่ซับซ้อนนะคะที่เรียกว่ากาพย์ยานี11เพราะว่าจำนวนคำพยางค์ใน1บาทหรือ1บรรทัดรวมกันแล้วได้11พยางค์นะคะอันนี้จึงเป็นที่มาของคำว่ากาพย์ยานี11ค่ะ ต่อมานะคะแผนผังและหลักการแต่งกาพย์ยานี11ที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องของคณะ แล้วก็สัมผัสนะคะคณะคืออะไรคณะก็คือการกำหนดลักษณะบังคับของคำประพันธ์แต่ละชนิดว่าในหนึ่งบทจะต้องมีกี่บาทมีกี่วรรคและก็มีกี่คำนะคะเขาบอกว่าในกาพย์ยานี11ใน1บท นี่นะคะ1บทก็คือ2บรรทัดนะคะจะต้องมีด้วยกัน2บาท บาทดูยังไงบาทก็คือ1บรรทัดนั่นเองค่ะนักเรียนแสดงว่าใน1บทต้องมีด้วยกัน2บาทหรือว่า2บรรทัดนะคะซึ่งบาทแรกเราจะเรียกกันว่าบาทเอกค่ะส่วนบาทที่2จะเรียกกันว่าบาทโทนะคะนี่จะเป็นเรื่องของบาทค่ะ ต่อมาค่ะใน1บาทมี2วรรคนะก็คือ1บรรทัดนั่นแหละมี2วรรคก็คือวรรคหน้าและวรรคหลังนะซึ่งในวรรคหน้าจะมีด้วยกันทั้งหมด5คำค่ะส่วนวรรคหลังจะมี6คำรวมแล้ว1บทมีทั้งหมด22คำเห็นไหมง่ายง่ายมากง่ายที่สุดในโลกนะคะแป๊บเดียวก็จำได้โอเคเนาะ ไปต่อที่สัมผัสค่ะคำสัมผัสคือคำที่ออกเสียงคล้องจองกันซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะซึ่งสัมผัสสระเป็นสัมผัสบังคับที่ในบทร้อยกรองทุกชนิดต้องมีค่ะ เป็นคำที่มีเสียงสระเดียวกันเนาะสัมผัสกันหรือว่า คำที่ผสมด้วยสระเดียวกันและมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันเช่นคำว่ากาตาเห็นไหมอันนี้จะไม่มีตัวสะกดคำนี้นะคะแต่ว่า ต้องเป็นสระเดียวกันแต่เมื่อไหร่ที่มีตัวสะกดก็ต้องสะกดด้วยตัวเดียวกันและมีสระเดียวกันเหมือนกับคำว่าบทคำว่ากฎคำว่ารากคำว่ามากเห็นไหมจะแตกต่างแค่ตัวพยัญชนะต้นเท่านั้นค่ะที่เหลือต้องเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าบางทีอยู่ที่เสียงนะเราไม่ได้ดูที่ว่าต้องเป็นดอเด็กเหมือนกันบางทีอาจจะสะกดด้วยตอเต่าก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นเสียงกดเหมือนกันนั่นเองโอเคตรงนี้เข้าใจเนาะโอเคต่อมาค่ะ สัมผัสพยัญชนะหรือว่าสัมผัสอักษรเป็นสัมผัสที่ไม่ได้บังคับว่าต้องมีแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีแล้วเพราะค่ะเพราะมากนะคะสัมผัสพยัญชนะคือสัมผัสที่มีเสียงพยัญชนะต้นเสียงเดียวกันสัมผัสกันค่ะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสระเดียวกันก็ได้เช่นคำว่ากายกรรมเนาะสะกดมาด้วยสระขึ้นต้นด้วยกอไก่นะคะรักร้างก็ รอเรือล้ำแล้วลอลิงนะคะจองจากก็เป็นจอจานอันนี้ก็จะเป็นสัมผัสสระและสัมผัสพยัญชนะค่ะ ต่อมาพูดถึงสัมผัสบังคับกันบ้าง ก็คือสัมผัสสระที่ต้องมีในกาพย์ยานี11นะคะ สัมผัสแรกก็คือสัมผัสระหว่างวรรค สัมผัสสระที่ต้องมีระหว่างวรรค ในกาพย์ยานี11มีด้วยกัน2ตำแหน่งค่ะได้แก่ตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งนี้นะคะอยู่ที่ วรรค1และวรรคที่2ตำแหน่งแรกก็คือคำสุดท้ายค่ะของวรรคที่1นะคะต้อง มีการสัมผัสกับคำที่1 2หรือ3ก็ได้ของวรรคที่2นะคะอันนี้ก็จะเป็นวรรค1 2 3 4นะคะคำสุดท้ายของวรรคที่1ต้องสัมผัสกับคำที่1 2 3ของวรรคที่2ค่ะส่วนตำแหน่งที่2ก็คือคำสุดท้าย <coughs> ของวรรคที่2ต้องไปสัมผัสกับ คำสุดท้ายของวรรคที่3โอเคไหมอันนี้เป็นสัมผัส2จุดนะคะ <coughs> ต่อไปสัมผัสระหว่างบทในกรณีที่ กาพย์ยานี11ของเรามี2บทขึ้นไปนะคะก็จะต้อง มีสัมผัสระหว่างบทนะก็คือคำสุดท้ายของบทแรกเลยนะคะต้องไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของ วรรคที่2ของบทถัดไป อันนี้นักเรียนจำเป็นภาพไว้เลยนะคะจะได้เข้าใจแล้วก็จำได้นะคะ ต่อมาตัวอย่างกาพย์ยานี11ไวมากแป๊บเดียวนะคะ เรื่อยๆมาเรียงๆนกบินเฉียงไปทั้งหมู่ตัวเดียวมาผลัดคู่เหมือนพี่อยู่ผู้เดียวดายอันนี้ก็จะเป็น บทประพันธ์จากกาผีเรือนะคะที่แต่งโดยเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร นะคะโอเค เรื่อยๆมาเรียงๆนักเรียนเห็นตัวแดงๆไหมคะตัวแดงๆที่ครูทำเป็นสีไว้ เรียงกับเฉียง เป็นสัมผัสอะไร สัมผัสระหว่างวรรคนะคะหมู่กับคู่ก็เป็น สัมผัสระหว่างวรรคเหมือนกันนะคะโอเคเห็นไหม ที่เป็นสีเดียวกันก็จะเป็นสัมผัสระหว่างวรรคนะคะโอเคตามมาค่ะ บทนี้ให้นักเรียนอ่านเองนะคะขอสักหนึ่งคนช่วยอ่านหน่อยค่ะ
เข้ามาหลังไงอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็จะเหมือนกันนะคะที่ครูทำเป็นสีเดียวกันก็คือเป็น สัมผัสระหว่างวรรคเหมือนกันนะคะใหญ่กับไฟก็มีการใช้สระเดียวกันเนาะโจรกับตะโกนกับโกนก็ใช้สระเดียวกันแล้วก็มาตราตัวสะกดเดียวกันนั่นเองค่ะ อีกสักหนึ่งบทซิ วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกลต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามานะคะจงตั้งเอากายเจ้าเป็นสำเภาอันโสภาความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาใบอันนี้ก็ค้ากับค่านะคะไกลกับไป มา กับ พานะคะมากับพาจะเป็นสัมผัสอะไรสัมผัสระหว่างบทเนาะเจ้ากับเภา ระหว่างวรรคนะคะพากับทาล่ะเป็นสัมผัสระหว่างวรรคนะคะอันนี้นักเรียนอาจจะถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาเข้าสู่กิจกรรมที่2กิจกรรมเติมคำทำให้สมบูรณ์ในกิจกรรมนี้ครูจะให้นักเรียนนะคะเติมคำให้นำคำที่มีอยู่เนี่ยมาเติมในบทร้อยกรองนะคะ หมู่บ้านใกล้เรือน จุดจุดจุด ใกล้อะไรบ้านใกล้เรือนอะไร เรามอง นะคะคำที่เนี่ยคำสุดท้ายของวรรคแรกต้องสัมผัสกับคำที่3ของวรรคนี้นะคะ ทุกวันต่างพบ อะไรที่เป็นสระอานะคะพบพาหรือเปล่านะหรือว่าพบอะไรนะ แล้วก็ร่วมนำอะไร ต้องสัมผัสกับตรงนี้ต้องสัมผัสกับตัวนี้ด้วยนะคะ โอเค พอจะได้ไหมเดี๋ยวครูให้เวลาทั้งหมด กี่วินาทีดี10วินาทีนะคะ10วินาทีในการตอบ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเคเฉลยนะคะ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเรามองเมียงกันไปมา ทุกวันต่างพบหน้าร่วมนำพาความรื่นรมนะคะก็จะเป็นสัมผัสระหว่างวรรคเราคำว่าเคียงกับคำว่าเมียงนะคะคำว่ามากับหน้านะคะแล้วก็อันนี้เขาจะเพิ่มสัมผัสนี้มาด้วยเพื่อให้เพราะมากขึ้นนะคะก็คือหน้ากับพาแต่ว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ โอเคอีกสักหนึ่งตัวอย่างอีกสักหนึ่งกิจกรรมสิให้เอาวรรค ด้านบนไปใส่ด้านล่างนะคะจุดจุดจุดสื่อจากจิตสู่ใบหน้านิ่งเฉยแต่สายตาจุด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 นะ ครูให้เวลากี่วิดี สัก10วิไหม สัก10วิเนาะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ตึ๊ดเฉลยค่ะคำพูดบอกความคิดสื่อจากจิตสู่ใบหน้านิ่งเฉยแต่สายตามิอาจพรากสิ่งกลางใจนะคะเฉลยถูกกันไหมเอ่ย <laughs> น่าจะถูกกันนะคะน่าจะถูกกันเนาะโอเค มาต่อนะคะ ในกิจกรรมเรื่องการแต่งกาพย์ยานี 11 นะคะเพื่อจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจจริงหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะ งงอยู่เลยยังไม่เข้าใจนะคะก็ลองทำกิจกรรมนี้เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้นะคะเมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนเนี่ยแคปหน้าจอผลคะแนนลงในอัลบั้มในกลุ่ม LINE นะคะเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้เนาะโอเค ช่วงนี้ก็ให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดและก็ไปกิจกรรมเรื่องนี้ก่อนนะคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะเราเนี่ยเข้าใจเรื่องอะไรบ้างครูขอสัก 2-3 คนมาร่วมพูดคุยกันนะคะว่า เข้าใจหรือไม่เข้าใจตรงไหนเนาะ ร่วมพูดคุยกันสักหน่อยค่ะนักเรียน สัก1 นาทีนะคะ
ครับแล้วก็ใน ย่อหน้าที่สองนะครับผมก็จะเริ่ม พูด
<coughs> โอเค ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะความรู้จะได้อยู่กับเราไปนานๆจะได้ไม่ลืมนะคะวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะก็ ไว้เจอกันนะคะในการทบทวนพรุ่งนี้นะคะสัปดาห์นี้ครูไม่ได้ไปเพราะว่าครูมีภารกิจนะคะก็เจอกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย